ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม.5/4 นะคะ นี่ก็เป็นเรื่องสุดท้ายที่จะออกข้อสอบปลายภาคนะคะ ก็ที่เรายังไม่ได้สอนกันเนาะคุณครูก็จะมาพาทำในแบบฝึกหัด จะทำในส่วนเฉพาะที่ออกข้อสอบนะคะ ในหัวข้อที่ 2.2 ของการเรียงสับเปลี่ยนนะคะ หน้า 70 ในแบบฝึกหัดนะคะ ก่อนที่จะหาได้เราต้องมารู้จักก่อนว่า factorial คืออะไรนะคะ factorial ก่อนจะไปหาการเรียงสับเปลี่ยนได้ เราต้องมีความรู้เรื่อง factorial ก่อนนะคะ ซึ่ง factorial ก็คือสัญลักษณ์ก็คือคล้ายๆขีดลงมาแล้วก็มีจุดทึบๆด้านล่าง แต่ไม่ใช่เครื่องหมายตกใจนะคะ ถ้าตกใจจะเป็นแบบนี้ อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้คือ factorial อะไรก็ตามที่เป็นตัวเลขนะคะ ที่เป็นตัวเลขเนาะ ที่จะมีเครื่องหมาย fac อยู่ข้างหลัง เลขมันจะคูณเรียงกันไป ยกตัวอย่างเช่น เริ่มจาก fac ที่มีค่าน้อยที่สุดเลยก็คือ0 fac กับ1 fac ถ้าเป็น0 fac กับ1 fac จะมีค่าเป็น 1 เท่ากันนะคะ2 fac 2 fac ก็คือ1คูณ2ก็จะเท่ากับ 2 นั่นเอง3 fac จะมีค่าเท่ากับ1คูณ2คูณ3ก็คือตัวเลขที่อยู่ด้านหน้า fac ก็คือตัวสุดท้ายที่คูณกัน โดยเริ่มการคูณตั้งแต่ 1 เป็นต้นไป ก็จะเป็นเอา 3 ไปคูณ 2 ก็เป็น 6 เราเอา 3 ไปคูณผลลัพธ์ข้างบนเลย ไม่ต้องไปคูณใหม่ เพื่อไม่ให้มันเสียเวลาเนาะ4 fac ซึ่ง3 fac คือ 6 ใช่ไหมคะ เราก็เพิ่มคูณ 4 เข้าไปกับ 6 เพราะว่า1คูณ3เราคูณแล้วคือ 6 แล้วก็คูณ 4 เข้าไปกับ 6 4 6 24 5 fac 5 fac ก็คือเอา 5 ไปคูณ 24 ก็เป็น 120 6 fac ก็คือเอา 6 ไปคูณ 120 ก็คือ 720 7 fac ก็คือเอา 7 ไปคูณกับ 720 ก็คือ 5,040 อ่ะทำให้ดูประมาณนี้เนาะ นักเรียนก็ไปคูณเองนะคะ ทีนี้เราลองมาหาค่า factorial จำนวนที่อยู่ในรูป factorial ต่อไปนี้นะคะ ข้อที่ 1 4 fac 4 fac เราก็จะได้ว่า1คูณ2คูณ3คูณ4บางคนว่าคุณครูคะหนูคูณ4คูณ3คูณ2คูณ1ผิดไหมอ่ะก็ไม่ผิดนะคะแต่ว่าการคูณ factorial เนี่ยเราต้องเริ่มจากตัวน้อยไปหามาก แต่ผลลัพธ์เท่ากันเพราะว่าการคูณสามารถสลับที่กันได้4 fac มีค่าเป็น 24อ่ะ6 fac ก็คือ1คูณ2คูณ3คูณ4คูณ5คูณ6ซึ่งคุณครูคูณให้ดูแล้วใช่ไหม ก็คือ 720อ่ะในกรณีที่เอาเป็นแฟกเดียวเราหาได้ แต่ถ้าเป็นแฟกในรูปของการหารหรืออยู่ในรูปของเศษส่วนจะทำอย่างไร เราจะสังเกตตัวส่วนด้านล่าง ตัวส่วนด้านล่างของเราเป็นเลข 2 ใช่ไหมคะ2แฟกดังนั้นตัวบนเราต้องกระจายให้มันเหลือเท่ากับตัวส่วนเพื่อทำอะไร เพื่อที่เราจะได้หารกันได้ไงคะกำจัดตัวส่วนให้หายไปใช่ไหมคะกำจัดตัวส่วนให้หายไปเลยนะคะ หารไป ดังนั้นตัวนี้ก็จะเท่ากับ4คูณ3เป็น 12 นี่ ในกรณีที่มันเป็นการหารกัน เอ้าคุณครูคะ แล้วถ้าตัวล่างมันน้อยกว่ามันตัดได้ส่วนหายไป แต่ถ้าตัวบนน้อยกว่าล่ะคะ ตัวล่างเยอะกว่าไม่มีปัญหาค่ะ ลูกก็กระจายตัวไหนก็ได้ที่อยู่ตัวส่วนหรือตัวเศษต้องกระจายให้เท่ากับตัวน้อยเพื่อที่จะหารกันได้ ดังนั้นเรามาดูค่ะ ตัวส่วนก็คือ 10 ด้านล่าง แน่นอนเราต้องกระจาย 10 แฟกให้มันเท่ากับ 8 แฟกเพื่อหารกันได้ใช่ไหมคะ มันก็จะเป็น 10คูณ9คูณ8เราจะหยุดที่ 8 แฟกเพื่อนำไปหารกันด้านบนก็เหลือตัวเศษเป็นอะไรคะ เศษจะกลายเป็น 1 ตัวส่วนของเราก็คือ9คูณ10 เป็น 90 ดังนั้นข้อนี้ตอบ1ส่วน 90 นะคะ มาดูข้อที่ 5 ค่ะ ข้อที่ 5 5 แฟกส่วน 3 แฟกคูณ 2 แฟกนะคะ เอาง่ายๆเลยแฟกไหนมากกำจัดทิ้งก่อน เพราะว่าค่ามันจะได้ต่ำลง ดังนั้นด้านบน 5 แฟกเนี่ยแล้วก็ 5 คูณ 4 คูณ หยุดที่ 3 แฟก เพราะว่า 3 แฟกมีค่ามากกว่า 2 แฟก 3 แฟก อ้าว 2 แฟกคืออะไร 2 แฟกคือ2คูณ1งั้นก็แค่คูณกับ 2 1 ไม่ต้องเอามาก็ได้ค่ะ เพราะว่าคูณอะไรก็ได้ตัวเดิมนะคะ ดังนั้น 2 หาร 5 กับ 4 ได้ไหมอ้าว 2 เป็นเลขคู่หาร 4 ได้ใช่ไหมคะ แล้วก็ 2 1 2 2 ดังนั้นคำตอบที่ได้ก็คือ 5 คูณ 2 ก็เท่ากับ 10 นี่คือคำตอบในข้อนี้ ง่ายไม่เอ่ยนะคะเรามาดูเลยไปเร็วหน่อยนะ ตามให้ทัน ถ้าไม่ทันให้มาฟังอีกรอบ ด้านบนก็คือ 4 แฟกคูณ 5 แฟกกำจัดอะไรก่อนนะ จะกำจัด 5 ใช่ไหมกำจัด 5 กับ 3 เนาะ3 แฟก4 แฟกแล้วก็กระจายเลยก็ได้ลูก 4 คูณ 3 คูณ 2 คุณครูขออนุญาตไม่คูณ 1 นะคะ ดังนั้นตรงนี้เอา 5 อะไร 5 คูณ 4 คูณ อยู่ที่อะไรคะ หยุดที่ 3 แฟกใช่ไหมคะ เพราะด้านล่างฉันเป็นอะไร ด้านล่างฉันเป็น 3 แฟกไง ฉันก็หารกันแค่นั้นเอง ดังนั้นตัวบนเหลืออะไร 4 3 12 12 2 เป็น 24 24 คูณกับ 5 4 20คูณกัน ตึ๊ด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 คูณออกมาแล้วผลลัพธ์เป็นอะไรอะไรอะไร 480 ใช่ไหมคะ 0 4 2 เป็น 8 2 2 เป็น 4 นี่คือคำตอบนะคะอ่ะต่อไปไปดูข้อที่ 7 ค่ะ ในทั้งหมด 3 แฟกทั้งหมดยกกำลังสองความหมายมันก็คือด้านล่างเราเป็น 3 แฟกดังนั้นมันก็คือ 3 คูณ 2 คูณ 1 หรือว่า1คูณ3คูณ1คูณ2คูณ3ยกกำลังสองง่ายๆเลยเราด้านล่างคูณกันมันก็คือ6กำลังสอง6 6ก็คือ 36 ไม่ใช่ 12 นะคะ โอเค ไปดูข้อที่ 8 นะคะ n fact ส่วนด้วย n ลบ2 fact อ้าวตัวนี้หมายความว่ายังไง ตัวนี้หมายความว่า ให้นักเรียนคิดถึงเส้นจำนวนไว้ลูก ถอยหลังและเดินหน้าคำว่าถอยหลังและเดินหน้าหมายความว่า เอ้ยเนี่ย ตัวนี้คือ n fact นะ n fact ก็คือ0เนาะ ถอยไปข้างหลังจะเป็นลบ เดินหน้าจะกลายเป็นบวก นำหลักการนี้มาใช้ค่ะ ดังนั้นอะไรมากกว่า แน่นอน n fact ต้องมากกว่า n ลบ2 fact แน่นอน เราก็ต้องถอยหลัง n fact ค่ะ ก็จะเป็น n คูณ n ลบ1คูณ n ลบ2แล้วใส่แฟกให้มัน ถามว่าการเป็นแฟกสามารถเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังได้หมด ทำไมต้องเดินหน้าและถอยหลัง เพื่อกำจัดตัวส่วนให้หายไปนะคะ ดังนั้นตรงนี้ก็คือ n ลบ2แฟกเห็นไหมคะ นักเรียนเห็นอะไรไหม เห็นแล้วว่ามันมี n ลบ2แฟกเหมือนกันใช่ไหมคะ มันหายไปแล้ว ดังนั้นข้อนี้ตอบเท่ากับ n คูณ n ลบ1แบบนี้จำไว้นะ เดินหน้าถอยหลังหากันให้เจอ แล้วตัดให้มันหายไป มาดูข้อที่ 9 ค่ะ ข้อที่ 9 เขาบอกว่า โอ้ n บวก2แน่นอนต้องมากกว่า n ลบ1ต้องดูตัวมากก่อนนะคะ ดังนั้นเราถอยตัวบนถอยหลังไปจนเหลือ n ลบ1นะคะ ดังนั้นตัวนี้เป็นอะไรคะ เริ่มจาก n บวก2ก่อนเนาะ มันเป็นเริ่มจากตัวของมันเองก่อน n บวก2 n บวกอะไรคะ n บวก1เพราะ n บวก1ก็คือ n บวก0ซึ่ง n บวก0มันก็คือ n นั่นเอง ไม่ต้องเขียน n บวก0นะลูก จากนั้นหลังจาก0คือเลขอะไร ถอยหลังไป มันก็คือ n ลบ1ทำไมใส่แฟกได้แล้ว เพราะตัวล่างเป็น n ลบอะไรคะ ในวงเล็บ n ลบ1แฟกเราก็หารกัน นี่ หารกันเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นคำตอบของเราก็คือนะคะ เรียงจากน้อยไปหามากแล้วกันเนาะนะคะ n คูณ n บวก1คูณ n บวก2จบแล้วนะคะอ้าวมาดู ข้อที่ 10 ข้อที่ 10 สังเกตว่าตัวนี้เป็น n บวก1เอาตัวขอโทษข้อที่เป็นบวก 1 ตัวนี้เป็นลบ 1 แสดงว่าต้องถอยหลังนะคะ ดังนั้นตรงนี้เป็น n บวก k บวก 1 นะคะ n บวก k บวก 0 ใส่ไหมคะ ไม่ใส่ก็เหลือแค่ n บวก k ตรงนี้ก็จะเป็น n บวก k อะไรคะ ลบ 1 เจอแล้วใส่อะไร ใส่แฟกเพราะอะไร เพราะด้านล่างเป็น n ลบ k ด้านล่างเป็น n บวก k นะคะ ลบ 1ใส่แฟกให้มันหารกัน เห็นไหมคะ หารกันแล้วผลลัพธ์ข้อนี้ก็คืออะไรมากกว่าอะไรน้อยกว่า อ่ะ อันนี้ก็น้อยกว่าเนาะ n บวก k คูณกับ n บวก k บวก 1 จบนะคะ อย่างรวดเร็ว อยากบอกว่าหน้านี้มีข้อสอบอยู่ประมาณ 3-4 ข้อเลย แต่ว่าคล้ายๆนะ อาจจะเหมือนก็ได้นะคะ ให้ทุกคนจดลงแบบฝึกนะคะ แล้วก็หลังจากฟังดูคลิปนี้แล้วก็ถ่ายรูปลงในกลุ่มไลน์เพื่อเป็นการส่งงานอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะทีนี้หน้านี้เรียบร้อยแล้วต่อไปนะคะ นักเรียนเปิดไปหน้าที่ 73 73 มาดูการเรียงสับเปลี่ยน การเรียงสับเปลี่ยนเนี่ยเราจะมีโจทย์ปัญหาให้นักเรียนพอหา n fact เป็นแล้ว แล้วก็มาดูการเรียงสับเปลี่ยนจะมีทั้งหมดอยู่ 2 วิธีด้วยกันนะคะ เป็นการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นนะคะ เชิงเส้นก็คือเส้นตรงนั่นแหละลูก วางของในแนวตรง มี 2 วิธีก็คือการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นของสิ่งของที่แตกต่างกัน นี่ก็คือสูตรนะคะสูตรของเราก็คือ p n r เท่ากับ n fact ส่วน n ลบ r fact วิธีนะคะ เหมือนกับเรามีของอยู่ 5 อย่าง เราต้องการที่จะเลือกของ 2 อย่างมาวาง เลือกมา 2 อย่างเพื่อจะมาจัดวิธีการเรียงกันเรียงเชิงเส้นนะคะ ว่าจะมีวิธีการทั้งหมดเท่าไหร่ เราไม่ได้เลือกมาทั้งหมด ถ้าการเลือกทั้งหมดก็คือถ้าสมมติเรามีของ 3 อย่างเนาะ 1 2 3 เราจะหาวิธีการเรียงทั้งหมดได้เท่าไหร่นะ วิธีที่ 1 ก็จะเป็น 1 2 3 วิธีที่ 2 ก็จะเป็น 1 3 2 วิธีที่ 3 ก็จะเป็นอะไรคะ 2 1 3 วิธีที่ 4 ก็จะเป็น 2 3 1 วิธีที่ 5 ก็จะเป็นอะไรคะ 3 1 2 วิธีที่ 6 ก็จะเป็น 3 2 1 เห็นไหมคะ ถ้าเราเลือกมาทั้งหมด มีของอยู่ 3 อย่าง เลือกมาทั้งหมดเลย จะเกิด 6 วิธี ในหนังสือนี้มันข้ามโจทย์นี้ไป มันจะใช้สูตร n fact n fact ก็คือเลือกมาทั้งหมด ฉันใช้ n fact นะ ฉันมีของ 3 อย่างก็คือ 3 fact วิธี มันก็คือ 6 นั่นเอง เห็นไหมคะ เราไม่ต้องหา เราไม่ต้องกระจาย แล้วก็รู้วิธีการทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็คือ 6 fact โอ้ย3 fact ก็คือ 6 วิธี แต่ในกรณีที่เราเลือกมาเราไม่ได้มาทั้งหมด เลือกสิ่งของคราวละ R สิ่ง R สิ่งนะคะเลือกแค่ R แต่ทั้งหมดเรามีเท่าไหร่ล่ะ มันก็คือ n ก่อนที่จะไปหาโจทย์ปัญหาได้ เราก็ต้องหาค่าให้ตัวนี้ให้เป็นก่อน ตัวนี้ก็ออกข้อสอบจำสูตรให้ได้นะคะดังนั้นเราก็จะได้ว่า n ในข้อนี้ก็คือ 5 เนาะ r ก็คือ 2 ใช่ไหมคะ จากสูตรก็แทนเลย p 5 2 เท่ากับกี่ fact คะ5 fact 5 n คือ5ค่ะ ในวงเล็บ5ลบ2 fact นะคะดังนั้น5 fact ของเราส่วนด้วยนะคะ5ลบ2เหลือกี่ fact คะ3 fact แน่นอนกระจายตัวบนให้เหลือถึงเท่าไหร่คะ3 fact ตัวล่าง เพราะตัวล่างเป็น3 fact แล้ว หารกันใช่ไหมคะลูก พอหารกันปุ๊บข้อนี้5คูณ4ตอบ 20 เนาะทำได้ใช่ไหมคะ ต่อไปในข้อที่ 3 กับข้อที่ 2 3 ให้ไปทำเอง เดี๋ยวครูจะทำข้อ 1 กับข้อ 4 ให้ดูนะคะ ดังนั้นข้อที่ 4 เรามาดูเลย n เท่ากับเท่าไหร่คะ 15 r เท่ากับอะไรคะ 2 แทนค่าค่ะ p 15 2 เท่ากับ n fact ก็คือ 15 fact ส่วนในด้านล่างคือในวงเล็บ 15ลบ2 fact ดังนั้น 15 fact ก็เท่ากับ 15ลบ2เหลือเท่าไหร่คะ 13 fact กระจาย 15 ลูก 15 14 คูณ กระจายถึงเท่าไหร่คะ 13 fact เพราะตัวล่างก็คือ 13 fact นั่นเอง หารกันค่ะผลลัพธ์ก็คือเอา 15 คูณกับ 14 นั่นเอง นั่นคือผลลัพธ์คือ 210 จบ นี่คือคำตอบ ดังนั้นข้อ 3 กับข้อ 2 ไปทำเอง ส่วนด้านล่างตรง 2 ตัวนี้ไม่ออกข้อสอบ จะให้นักเรียนพอหา PN เข้ามา R ให้รู้เฉยๆนะคะ ตรงนี้ข้ามไปเลย ต่อไปเปิดไปหน้าที่เท่าไหร่คะ หน้าที่ 74 ในแบบฝึกหัดนะคะ อันนี้จะเป็นโจทย์ปัญหาแล้ว โจทย์ปัญหา เมื่อกี้หาเป็นแล้ว เราลองเอามาลงสู่โจทย์ปัญหากันเลยดีกว่านะคะ ว่าโจทย์ปัญหาของเราจะเป็นประมาณไหนนะคะ อันนี้ออกข้อสอบด้วย มีทั้งหมดข้อ 4 ข้อ 5 ข้อ 6 เดี๋ยวจะทำให้ดูข้อ 4 กับ ข้อไหนดี <laughs> ข้อ 4 กับข้อ 5 แล้วกัน ข้อ 6 ทำเองทีนี้โจทย์ในเชิงนี้มันเป็นโจทย์ในเรื่องเมื่อกี้ นะคะ มาดูโจทย์ปัญหามันจะประมาณไหน ในการวิ่งแข่งครั้งหนึ่งเห็นไหมการวิ่งแข่งเป็นแนวเชิงเส้นเนาะผู้เข้าแข่งขันมี 8 คนนะแต่วิ่งถึงเส้นชัยเพียงกี่คนคะเพียง 3 คน อยากทราบว่าจะมีผู้ชนะที่ชนะที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ได้ทั้งหมดกี่วิธี แสดงว่าอ้าวคนทั้งหมดมี 8 คนนะ n ของเราเป็น 8 แต่เราต้องการเห็นไหมคนที่เข้าเส้นชัยมีเพียง 3 คนก็คือ 1 2 3 เราจะเลือกมาแค่ 3 คน แสดงว่าเฮ้ยมีอยู่ 8 นะ แต่เลือกมาแค่ 3 นะฉันไม่ได้เลือกหมดนะในการวิ่งแข่งขัน จะมีการจะคิดว่าจะ 3 คนเนี่ยจะมีวิธีการทั้งหมดเท่าไหร่ที่จะในการวิ่งแข่งขันเนี่ย8คน แต่ถึงเส้นชัยเพียง 3 คน ดังนั้นเราก็วิธีทำขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ จะได้ว่าจากสูตรของเราก็คือ P n เข้ามา r เขียนสูตรด้วย n fact ส่วนด้วย n ลบ r วงเล็บ fact ใช้วิธีแทนค่าลงไปค่ะ P นะคะ P 8 3เนาะได้กี่แฟกคะ8แฟกวงเล็บ8ลบ3แฟกก็จะเท่ากับ8แฟกส่วน8ลบ3เหลือกี่แฟกคะ5แฟก8คูณ7คูณ6คูณ5แฟกหารด้วยอะไรคะ5แฟกตัดตัดหารได้ใช่ไหมคะหารแล้วก็เหลือ8คูณ7คูณ6ดังนั้น8คูณ7คูณ6คำตอบคืออะไรติ๊กตกติ๊กตก336แล้วก็มาดังนั้น จัดลำดับการเข้าเส้นชัยได้ทั้งหมดกี่วิธีคะ336 วิธี เรียบร้อยจำสูตรให้ได้นะมาดูข้อที่ 5 ครูมีหนังสือ 7 เล่มที่แตกต่างกัน แจกให้เด็ก 4 คนคนละ 1 เล่ม แสดงว่าข้อนี้ n ของเราก็เท่ากับ 7 r ก็เท่ากับ 4 หาเองดีกว่านะคะคุณครูไม่หาให้แล้ว ข้อที่ 6 นิสามีหนังสือที่แตกต่างกัน 10 เล่ม แต่ต้องการนำหนังสือ 4 เล่มมาจัดเรียงเป็นแถวบนชั้นแน่นอน n ของเราก็เท่ากับเท่าไหร่คะ 10 r ของเราก็เท่ากับ 4 หาเอาเอง นี่ก็คือแนวโจทย์ปัญหาออกข้อสอบด้วยนะคะ โอเค ต่อไป หัวข้อสุดท้ายก็คือหัวข้อที่ 2.3 นะคะ ครูจะข้ามไปเลยเพราะว่าเราเรียนไม่ทันนะคะ 2.3 การจัดหมู่จะสังเกตว่าการเรียงสับเปลี่ยนเนี่ยไม่ใช่หลักการนับเบื้องต้นจะมีอยู่ 2 เรื่องในการ 1 ก็จะมีอะไรคะ การเรียงสับเปลี่ยน 2 การจัดหมู่นะคะ มี 2 หัวข้อนะคะ นี่การจัดหมู่คืออะไร คือการเลือกสิ่งของที่แตกต่างกัน โดยหยิบแต่ละครั้ง โดยหยิบจำนวนแต่ละครั้งเท่ากัน และไม่สนใจลำดับที่จะหยิบได้ ก็ เขาเรียกว่าเป็นการจัดหมู่ของสิ่งของ ไม่ใช่เชิงเส้นนะ ไม่ใช่วิ่งเข้าเส้นชัย ไม่ใช่การจัดหนังสือแนวตรง มันจะเป็นการจัดเป็นหมู่หรือชุด สังเกตนะคะ เป็นหมู่หรือชุด ดังนั้นมันจะเขียนได้2อย่าง เปลี่ยนจาก P เป็น C จัดหมู่คือ C CN, R หรือในวงเล็บ NR วิธี เมื่อเห็นไหมสูตรมันคือตัวนี้ CN, R เท่ากับ n fac ส่วนด้วยในวงเล็บ n ลบ r fac คูณ r fac เพิ่มคูณ r fac เข้ามาเฉยๆต่างจากสูตรเมื่อกี้ เปลี่ยนจาก p เป็น c แล้วเพิ่ม r fac เข้ามาสู่ด้านล่างของเศษส่วน ไปอย่างรวดเร็ว ก่อนที่จะหาได้ เราต้องมาฝึกทำตัวนี้ก่อนในแบบฝึกหัด 2.3 นะคะ ตัวนี้หน้า 82 นะคะ อ่ะ เราลองมาหากันดู จะยกตัวอย่างให้หาสัก 3 ข้อก็พอนะคะ ทำแค่ถึงข้อ 3 ก็พอ ส่วนข้ออื่นนั้นก็คือ ค่อยว่ากันนะคะ ค่อยว่ากัน C 7, 3 แสดงว่าเราก็จะได้ว่าเท่าไหร่คะ กี่ fac 7 fac ส่วนในวงเล็บ 7 ลบ 3 fac คูณ 3 fac เพราะว่า n คือ 7 r คือ 3 7 fac ส่วน 7 ลบ 3 เหลือ 4 fac คูณ 3 fac แน่นอน fac อะไรเยอะกระจายให้ถึงตัวนั้น 7 คูณ 6 คูณ 5 คูณกี่ fac คะ 4 fac ส่วนด้วย 4 fac คูณ 3 คูณ 2 1 ไม่คูณนะคะ อ้าวหารเลย 3 หารอะไรได้ 3 1 3 2 เป็น 6 2 ได้ไหม2 1 2 1 ดังนั้นข้อนี้ 7 5 35 ข้อนี้ตอบ 35 นะคะ ต่อไป ข้อที่ 2 C 20, 3 ก็จะเป็น 20 fac ส่วนในวงเล็บ 20 ลบ 3 fac คูณ 3 fac ก็เท่ากับ 20 fac ส่วนด้วยอะไรคะ10 20 ลบ 13 เหลือ 17 fac คูณ 3 fac ก็เท่ากับ 20 คูณ 19 คูณ 18 คูณ 17 หยุดที่ 17 fac เพราะมันมี 17 คูณ 3 คูณ 2 หารกันค่ะ 17 fac หารกันค่ะ หาร 17 fac 2 1 2 อะไรคะ 2 10 แล้วกัน 3 6 18 3 1 3 6 ดังนั้นผลลัพธ์ก็คือ 10 คูณ 19 แล้วคูณด้วย 6 เอา 19 คูณ 6 ก่อน 6 9 9 6 9 6 54 ทด 5 6 1 เป็น 6 เป็น 11 คูณด้วย 10 ดังนั้นข้อนี้ตอบ 1,140 ข้อที่ 3 ให้ไปทำเอง เนาะจะตอบเยอะมากเลยนะข้อ 3 นี่นะคะ โอเค ผ่านไปนะคะ ต่อไปมาดูแบบฝึกหัดหน้าสุดท้ายมันอยู่หน้าไหนละเนี่ยนะคะ ก็เป็นลองยกตัวอย่างให้ดูว่าโจทย์ปัญหามันจะประมาณไหนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ มีนักเรียน 15 คนเป็นผู้ชาย 8 คนเป็นผู้หญิง 7 คน จงหาจำนวนวิธีในการเลือกนักเรียน 4 คนเป็นตัวแทนของห้อง เห็นไหมคะ มันไม่ได้เลือกว่าต้องวิ่งเข้าเชิญมันเลือกจากกลุ่มจากคนนะคะ ข้อที่ 1 ถามว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้ นะคะ เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้ แสดงว่าในกรณีนี้ n ของเราก็คือเท่าไหร่คะ 15 เราเลือกมาเท่าไหร่ล่ะ เราเลือกมา 4 คนเนี่ย เขาบอกว่าเป็นชายหรือหญิงก็ได้ดังนั้นเราก็เอาชายกับหญิงรวมกันก็เป็น15 คน เนาะ เราก็จะได้ว่า แทนค่าลงไปเลยมีนักเรียน15 คนเลือกมาครั้งละ4จำนวนวิธีที่เลือก เราก็จะได้ว่า 45,4 ก็จะได้กี่แฟกคะ15แฟกส่วนด้วย15ลบ4แฟกคูณกี่แฟกคะ4แฟกดังนั้นก็จะเท่ากับ15แฟกส่วนด้วย15ลบ4เหลือกี่แฟกคะ11แฟกคูณ4แฟกกระจาย15ลูก15คูณ14คูณ13คูณ12คูณ11แฟก ส่วนด้วย11แฟกคูณ4คูณ3คูณ2หารกัน2 1 2 7แล้วกัน3 1 3 4 4 1 4 1เห็นไหมคะ ดังนั้นผลลัพธ์ของเราก็จะเท่ากับ15คูณ7คูณ13คูณเรียบร้อยแล้วผลลัพธ์ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดคูณอย่างรวดเร็วคำตอบก็คือ 1,365 ดังนั้น นะคะจำนวนวิธี เลือกตัวแทนของห้อง เท่ากับเท่าไหร่คะ 1,365 วิธี เนาะ ต่อไปเป็นชาย2คนและเป็นหญิง2คน นะคะ เราจะเลือกชายนะชาย2หญิง2แยกกันแล้ว เมื่อกี้คือไม่ได้สนใจชายหญิง n ของเราก็คือ15แต่ถ้าเป็นผู้ชาย วิธีทำต้องทำเป็น2ขั้นตอนและแยกกัน ขั้นตอนแรกก็คือเลือกเป็นนักเรียนชาย2คน ขั้นที่1เลือก ผู้ชาย2คนอ้าวแล้วผู้ชายของเรามีกี่คนล่ะทั้งหมดผู้ชายของเรามีกี่คนคะมี8คนแสดงว่าชายทั้งหมด มี8คน แล้วก็จะได้ว่า n ของเราคือ8 r ของเราคือ2ดังนั้นเราก็จะได้ว่า c 8, 2ใช่ไหมคะ ก็จะเท่ากับ8แฟกส่วนด้วยวงเล็บ8ลบ2แฟกคูณกี่แฟกคะ คูณ2แฟกเท่ากับ8แฟกส่วนด้วย6แฟกคูณกับ2แฟกก็คือ8คูณ7คูณ6 6 7 8ส่วนด้วย2แฟกคูณ6แฟก ขอโทษ2แฟกก็คือ2นั่นเองนะคะ ก็คือคูณ2นั่นเอง ตรงนี้คูณนะคะ หาร6 6 2 1 2 4 4 7 7 4 28ต่อไปไปดูขั้นที่2ค่ะ ขั้นที่2เลือกผู้หญิง กี่คนคะ2คนเหมือนกันนะ แต่หญิงมีทั้งหมดกี่คน7คน แสดงว่า n ของเราคือ7 r ของเราคือ2จะได้ว่า c 7, 2ก็เท่ากับกี่แฟกคะ7แฟก ส่วนด้วยในวงเล็บ7ลบ2แฟกคูณ2แฟก ก็เท่ากับ7แฟกส่วนด้วย5แฟกคูณ2แฟกก็เท่ากับ7คูณ6คูณ5ลืมค่ะลืม คูณ5แฟก ส่วนด้วย5แฟกคูณ2หารกัน3 7 21 21วิธียังไม่จบเขาบอกว่าจำนวนวิธีเลือกตัวแทนทั้งห้องเราต้องเอา2ขั้นตอนนี้มารวมกัน ดังนั้น จำนวนวิธี ในการเลือก ตัวแทนห้อง คือต้องเอา 2 ขั้นตอนนี้มาคูณกัน 28 คูณกับ 21 ก็เท่ากับ 588 วิธีนะคะ โอเค ก็จะสอนถึงข้อนี้เลยนะคะ ให้นักเรียนไปทบทวนแล้วจดลงแบบฝึกหัดข้อที่เหลือที่ครูสั่งก็ทำให้เสร็จ แล้วก็ถ่ายรูปส่งในไลน์ส่วนตัวเอ้ยไม่ใช่ ส่งในไลน์ส่งงานเนาะไลน์คณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบปลายภาค ข้อสอบมีทั้งหมด 20 ข้อ 20 คะแนนนะคะ สอบตามตารางสอบ เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ให้ในไลน์รายงานนี่แหละนะคะ โอเคค่ะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบสำหรับ